เกิดอะไรขึ้นครับทำไมไทยของเราเนี่ยเลือกที่จะไม่ออกเสียงในการประณามรัสเซีย กรณีที่ควบรวมสี่แคว้นสี่ดินแดนเข้าไว้ด้วยกันนะครับ การออกเสียงแบบนี้มันส่งผลกระทบอะไรต่อมาและทำไมเขาถึงเลือกแบบนั้น รวมถึงว่าไทยจะมีแผนการอะไรหรือเปล่าข้างในเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการลงทุนเศรษฐกิจไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างนะเช่นเดียวกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงในวงการการทูตในวงการการเมืองระหว่างประเทศเลยนะครับนั่นก็คือมีการประชุมของสหประชาชาติโดยมีมติประณามรัสเซียนะครับในกรณีที่ผนวกดินแดนยูเครนนะซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ออกมาท่วมท้นเลยก็คือว่าเห็นด้วยกับทางมติของ ยู เอ็น นะครับแล้วก็ประณามรัสเซียนั่นเองโดยมีห้าประเทศเท่านั้นนะฮะที่ไม่เห็นด้วยนะก็เป็นแก๊งรัสเซียนั่นแหละนะครับเช่นรัสเซียเกาหลีเหนือเบลารุสนิคารากัว ซีเรียและมีสามสิบห้าประเทศนะครับที่งดออกเสียงซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือประเทศไทยของเราครับต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเห็นด้วยกับมติ อี ยู ในการประณามรัสเซียนะเมื่อต้นปีเนี่ยในวันที่สองมกราคมมติประณามรัสเซียในกรณีที่ลุกรานยูเครนนั่นเองในวันนั้นเนี่ยนะฮะคนที่ไม่เห็นด้วยกับทางมติเนี่ยก็มีห้าประเทศเหมือนเดิมก็คือรัสเซียซีเรียเกาหลีเหนือและก็เบลารุสนะครับและถ้าหากไปดูเรื่องของคนที่งดออกเสียงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางฝั่งของรัสเซียทั้งนั้นเลยอย่างเช่นทางจีนอินเดียหากเราเจาะลึกในประเทศที่งดออกเสียงนะครับก็รายใหญ่ก็ได้แก่จีนนะฮะแล้วก็ทางอินเดียนะรวมถึงในแถบเอเชียกลางนะครับประเทศที่แบบมีลงท้ายด้วยสถานสถานเนี่ยก็เป็นแก๊งใน เอส ซี โอ หรือกลุ่มความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะครับรวมถึงมีบางประเทศในตะวันออกกลางนะครับแล้วก็แอฟริกาอยู่บ้างครับซึ่งแถวบ้านเราเนี่ยก็จะมีไทยเวียดนามและก็ทางลาวที่ร่วมงดออกเสียงนะครับในส่วนของทางเมียนมาเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์ออกเสียงครับอย่างทางเมียนมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะครับแล้วก็มีอีกหลายประเทศเลยที่ไม่สามารถที่ออกเสียงได้รวมถึงทางอิหร่านและก็เวเนซุเอลาด้วยครับเดี๋ยวขอเอาทีละประเด็นก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยเอาเรื่องของมติก่อนซึ่งมติรอบนี้เนี่ยมีประเด็นเรื่องของการควบรวมดินแดนโดยมิชอบสี่แคว้นนะที่รัสเซียเนี่ยไปเอาของทางยูเครนมานะครับก็เรียกว่าค้านสายตาชาวโลกพอสมควรและเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้เลยนะครับในการลุกล้ำอธิปไตยของผู้อื่นแบบนี้ในมุมมองของสหประชาชาตินะครับก็คือว่าถ้ารัสเซียเนี่ยทำการเข้ามาลุกล้ำดินแดนอะไรแบบนี้แล้วก็ยึดครองโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าเราปล่อยให้ยอมไปได้เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนแบบว่าต่อไปก็ลามไปทั่วไปประเทศอื่นบ้างเกิดขึ้นไปหมดเลยโลกเราไม่ต้องมีคือมีแปรกันแล้วครับดังนั้นนะครับหลักการแห่งการเคารพอธิปไตยซึ่งกันและกันและก็บูรณภาพแห่งดินแดนเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องราวสากลกันอยู่แล้วใครมาลุกล้ำไม่มีใครเขาเห็นด้วยหรอกครับมติส่วนใหญ่จึงออกมาอย่างที่เห็นก็คือแทบจะทั้งหมดเนาะหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสาม เสียงเนี่ยนะฮะก็ออกไปทางเห็นด้วยในการประณามรัสเซียครับพอมันเป็นกฎเกณฑ์สากลอะไรแบบนี้เนี่ยที่ทุกคนก็ต่างรู้กันอยู่แล้วการที่ไทยไปออกเสียงงดออกเสียงแบบนี้เนี่ยเฮ้ยก็เลยสร้างความฉงนงงงวยสงสัยกันค่อนข้างเยอะว่าไทยเราเนี่ยมีเหตุผลอะไรสำคัญหรือเปล่าทำไมถึงออกเสียงอะไรแบบนี้ครับในฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ได้ให้เหตุผลว่าทำไมไทยของเราเนี่ยถึงได้งดออกเสียงนะครับผมจะอ่านตามตัวเลยนะจะได้ไม่ต้องผิดพลาดนะครับข้อหนึ่งในฐานะที่เป็นประเทศขนาดเล็กและมีอำนาจอธิปไตยประเทศไทยยึดถือกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศเป็นสำคัญเสมือนแนวป้องกันสุดท้ายเนี่ยไทยยังยึดหลักโดยชัดแจ้งต่อหลักการเคารพอธิปไตยแห่งบูรพาแห่งดินแดนตามหลักของกฎบัตรแห่งสหประชาชาติและประเทศไทยเนี่ยยึดถือนโยบายอย่างนี้มาอย่างยาวนานแล้วและต่อเนื่องว่าไทยเนี่ยครับจะทำการคัดค้านการข่มขู่คุกคามหรือใช้กำลังต่อบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐใดรัฐหนึ่งและการใช้กำลังผนวกดินแดนของรัฐอื่นโดยที่ไม่ได้ถูกยั่วยุสรุปข้อแรกคือไทยเนี่ยเข้าใจและเคารพในกฎเกณฑ์ของสากลนะสหประชาชาติมาโดยตลอดเรื่องของการเคารพอธิปไตยของดินแดนซึ่งกันและกันไม่มาลุกลานไม่มาควบรวมอะไรแบบนี้ครับไทยเคารพมาตลอดนะฮะข้อสองครับอย่างไรก็ดีเนี่ยประเทศไทยเลือกที่จะงดออกเสียงลงคะแนนต่อมติซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศและมีสถานการณ์ขึ้นลงอย่างรุนแรงซึ่งเป็นการด้อยค่าต่อโอกาสทางการทูตเพื่อแก้ไขวิกฤตจะยังผลให้เกิดการเจรจาข้อมติที่สันติและปฏิบัติได้จริงเพื่อแก้ไขความขัดแย้งซึ่งอาจจะผลักให้โลกไปสู่ความเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์นะครับและการพัฒนาของเศรษฐกิจโลกอ่ะสรุปข้อสองก็คือว่าไทยเนี่ยเข้าใจทั้งหมดนะแต่เลือกที่จะงดออกเสียงเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์แบบค่อนข้างผันผวนรุนแรงมากเลยโอกาสในการทูตโอกาสในการเจรจาเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับไม่อยากจะออกเสียงเพื่อจะเพิ่มความตึงเครียดเพราะไม่อยากให้ความขัดแย้งนี้ผลักดันไปสู่ความเสี่ยงในการเกิดสงครามนิวเคลียร์และพัฒนาเศรษฐกิจของโลกนะครับซึ่งไทยเนี่ยเราหวังดีครับและข้อสามนะครับคือไทยเราเนี่ยมีความเป็นห่วงอย่างแท้จริงนะต่อการแบ่งแยกขั้วทางการเมืองที่สูงขึ้นในหลักการระหว่างประเทศซึ่งทำให้เกิดผลในทางลบต่อวิธีการและแนวทางในการยุติสงครามการประณามนั้นยั่วยุให้เกิดการแข็งขืนไม่ยอมกันและลดโอกาสของการมีปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์เป็นอย่างยิ่งข้อสามนี่ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยโลกเรามีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเยอะนะครับการประณามมันยิ่งทำให้เกิดการเจรจาได้ยากขึ้นซึ่งจะเป็นผลลบต่อการยุติสงครามนั่นเองครับและข้อสี่นะครับประเทศไทยเราเนี่ยโศกเศร้าเสียใจกับการทำลายล้างทางกายภาพสังคมและทางมนุษยธรรมของยูเครนและความยากลำบากรุนแรงซึ่งประชาชนชาวยูเครนต้องทนทุกข์ทรมานไทยจึงต้องการเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายในสถานการณ์ในยูเครนครั้งนี้จะต้องลดความขัดแย้งและความรุนแรงทั้งพยายามเสาะหาวิธีสันตินะครับเพื่อจัดการกับความไม่ลงรอยครับก็ข้อสี่คือเสียใจกับชาวยูเครนด้วยนะครับแต่ไทยเนี่ยต้องจำเป็นนะฮะที่จะหาทางออกในการสันติวิธีมากกว่าจะเพิ่มความขัดแย้งครับซึ่งเหตุผลของทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยบางคนก็เห็นด้วยนะครับบางคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเลยมันไม่ make sense เอาซะเลยนะซึ่งในประเด็นนี้นะครับท่านทูตรัฐชาลีจันเนี่ยที่เป็นอดีตเอกอัครราชทูตของไทยได้ออกมาบอกด้วยว่าการที่ไทยเนี่ยงดออกเสียงประณามรัสเซียเพราะว่าจะเอาใจ ปูตินนะครับให้มาเอเปกฮะซึ่งท่าทีเนี่ยก็ดูไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับและบอกว่าการที่ไทยงดออกเสียงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นความต้องการในการวางตัวเป็นกลางของไทยอะไรแต่อย่างใดแต่คือต้องเอาใจรัสเซียเพื่อจะหวังให้ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมเอเปกเท่านั้นเองในมุมอีกฝั่งหนึ่งของคุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยนะครับก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับก็แจ้งในว่าไทยเนี่ยงดออกเสียงเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเพราะว่าหวั่นบานปลายครับซึ่งท่านบอกด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ออกเสียงตามมติส่วนใหญ่กันอยู่แล้วซึ่งการออกเสียงครั้งนี้ก็เป็นการแสดงท่าทีว่าเราเนี่ยนะครับมีคำอธิบายนะครับและมีความตั้งใจที่จะยุติเรื่องของข้อขัดแย้งตรงนี้ครับอีกทั้งมีการพูดถึงงาน เอเปก ด้วยนะครับว่ามติที่ไทยลงคะแนนแบบงดออกเสียงตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประชุม เอเปก แต่อย่างใดนะครับหรือพูดเป็นในๆว่าไม่เกี่ยวกับรัสเซียครับต้องการที่จะยุติความขัดแย้งต้องการที่จะแบบให้โลกสันติคุยกันด้วยการทูตแบบว่าสร้างสรรค์นะครับส่วนเรื่องเอเปกนั้นก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องครับต่อไปเนี่ยไปดูเรื่องของประเทศที่งดออกเสียงรวมถึงไม่เห็นด้วยกับมตินะครับหากดูผิวเผินเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเอ่อประเทศส่วนใหญ่เขาลงมติเป็นเอกฉันท์หมดแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามประเทศเนี่ยเห็นด้วยในการประณามยูเครนแต่ถ้าเราลองเจาะลึกกันดีๆนะครับเจาะลึกในมุมของจำนวนประชากรเนี่ยเฮ้ยไม่น้อยเลยนะฮะงดออกเสียงเนี่ยบวกกับการไม่เห็นด้วยกับมติเนี่ยนะครับรวมกันคือสี่สิบประเทศนะแต่สี่สิบประเทศนั้นเนี่ยนะครับมีประชากรประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้เลยนะครับและถ้ารวมประเทศที่แบบว่าไม่ได้ออกเสียงด้วยคือไม่มีสิทธิ์ออกเสียงด้วยเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเกินครึ่งเลยนะครับลองนึกภาพเล่นๆครับว่ามีจีนมีอินเดียมีรัสเซียแถบเอเชียกลางกลุ่มประเทศพวกสถานสถานรวมถึงเอเชียบ้านเราไทยเวียดนามลาวหรือพูดอีกในหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเสียงเนี่ยถ้าตามประชากรเนี่ยนะออกมาครึ่งๆนะครับซึ่งประเด็นนี้หรือเปล่าทำให้ไทยเนี่ยถึงกล้าโหวตแบบงดออกเสียงเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เสียงส่วนน้อยสักทีเดียวถ้าเราจัดตามประชากรหรือเศรษฐกิจนะครับโดยปกติเนี่ยประเทศที่งดออกเสียงเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์อันดีกับรัสเซียนั่นเช่นเวียดนามเนี่ยก็เป็นคู่ค้าคนสำคัญของรัสเซียอยู่แล้วนะครับหรือว่าลาวเองก็ตามแม้กระทั่งจีนหรือก็อินเดียนะครับหากมามองในไทยของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับรัสเซียมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ต้องบอกว่ามีการร่วมประชุมกับกลุ่ม บริกส์ Plus นั่นเองนะครับก็เป็นกลุ่มเศรษฐกิจการธนาคารการเงินของทางจีนที่รวมกับประเทศเช่นบราซิลรัสเซียอินเดียแล้วก็เซาท์แอฟริกาครับไทยเราเนี่ยก็ได้รับเชิญเข้าไปร่วมประชุมกับกลุ่ม บริกส์ ด้วยนะครับก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของไทยกับทางกลุ่มนี้ไปถึงไหนแล้วนอกจากกลุ่ม บริกส์ นะครับไทยของเราเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของธนาคาร เอ ไอ ไอ บี นะหรือว่าธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของเอเชียที่มีพี่ใหญ่เป็นทางจีนด้วยนะครับซึ่งไทยเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาชิกก่อตั้งเลยครับอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับความจริงอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ บริกส์ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ เอ ไอ ไอ บี เลยก็ได้ไทยแค่อยากจะสร้างสันติภาพให้กับโลกใบนี้ก็เลยเลือกมติแบบนี้จริงๆซึ่งประเด็นนี้ก็ต้องถกเถียงกันต่อไปว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาเล่ามาบอกให้ฟังกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอละหนึ่งวิธีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้านซับไปเลยนะครับโอเคมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงการที่ไทยนะครับงดออกเสียงในมติ ยู เอ็น เรื่องของการประณามรัสเซียในกรณีที่ควบรวมสี่แคว้นสี่ดินแดนของยูเครนเข้าสู่รัสเซียครับซึ่งมติส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยเห็นด้วยนะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียง ออกมาประณามรัสเซียในกรณีที่ควบรวมดินแดนมีเพียงแค่ ห้า ประเทศที่ไม่เห็นด้วยและ สามสิบห้า ประเทศที่งดออกเสียงนั่นคือรวมถึงไทยด้วยนะครับซึ่งไทยเราเนี่ยก่อนหน้านี้มีมติในการเห็นด้วยกับส่วนรวมตลอดนะหรือว่าประณามรัสเซียมาโดยตลอดนะครับแต่ครั้งนี้ไทยมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เลยสร้างความงุนงงไม่น้อยเพราะประเทศที่งดออกเสียงนะครับหรือว่าไม่เห็นด้วยกับมติในการประณามรัสเซียเนี่ยส่วนใหญ่นะก็จะเป็นพันธมิตรกับรัสเซียอย่างเช่นจีนอินเดียกลุ่มเอเชียกลางครับพวกปากีสถานต่างๆต่างๆในเอเชียเนี่ยก็มีเวียดนามที่มีความสัมพันธ์อันดีกับทางรัสเซียด้วยนะครับและนี่ยังไม่นับประเทศที่แบบว่าออกเสียงไม่ได้เช่นทางอิหร่านเวเนซุเอลาด้วยดังนั้นในการที่ไทยเราเนี่ยไปงดออกเสียงเนี่ยมันก็มีความสูญเสียงว่าจะแบบเออเข้าข้างฝั่งนั้นหรือเปล่านะครับแต่ฝั่งของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงเหตุผลด้วยว่าทำไมไทยถึงเลือกแบบงดออกเสียงตรงนี้ข้อแรกนะครับไทยเนี่ยเคารพเรื่องของกฎเกณฑ์เคารพอธิปไตยและก็บูรณภาพแห่งดินแดนของทุกประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยการที่รุกรานเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องต่อต้านคัดค้านอยู่แล้วครับสองครับที่ไทยงดออกเสียงเนี่ยเพราะว่าจะต้องการความสันตินะครับไม่อยากให้ความขัดแย้งเนี่ยมันบานปลายต่อไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นสงครามนิวเคลียร์แล้วก็การพังทลายของเศรษฐกิจครับสามนะครับกังวลเรื่องของการแบ่งขั้วทางการเมืองของประเทศดังนั้นในการประณามมันจะยิ่งทำให้เกิดความยั่วยุความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ห่างไกลจากสันติวิธีครับข้อสี่ครับทางไทยเนี่ยก็คือเข้าใจเห็นใจทางยูเครนเรื่องเรื่องของโศกนาฏกรรมต่างๆนานาดังนั้นไทยเนี่ยต้องลดความขัดแย้งในการหาวิธีที่มันสันตินั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีคนทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับในฝั่งของอดีตเอกอัครราชทูตของไทยเนี่ยก็ออกมาไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็พร้อมบอกได้ว่าไทยทำอย่างนี้เนี่ยเพราะจะเอาใจประธานาธิบดีปูตินในการประชุมที่เอเปกที่จะถึงนี้ครับซึ่งในฝั่งของคุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาบอกได้ว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกับเอเปกแต่อย่างใดนะไทยเนี่ยเลือกงดออกเสียงเพราะว่าต้องหาทางสันตินั่นเองครับกลัวจะบานปลายครับซึ่งหากได้ดูของมติการออกเสียงนี่นะครับจะเห็นภาพว่าส่วนใหญ่เนี่ยดูเหมือนจะเลือกในฝั่งของเอ่อเห็นด้วยกับทาง ยู เอ็น ถูกไหมครับในการประณามรัสเซียแต่เรามองเจาะไปลึกๆจริงๆเนี่ยถ้าวัดมันเป็นตัวของจำนวนประชากรเนี่ยถือว่าไม่ได้แบบเป็นเอกฉันท์ขนาดนั้นนะครับว่าในฝั่งที่ไม่เห็นด้วยหรือว่างดออกเสียงเนี่ยมีทั้งจีนอินเดียรัสเซียเอเชียกลางนะครับแล้วก็เอเชียบ้านเรารวมถึงเซาท์แอฟริกาด้วยคิดเป็นประชากรเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเลยนะครับและถ้ารวมคนที่ไม่ได้ออกเสียงด้วยเนี่ยนะฮะก็คิดว่าเกินครึ่งครับหรือหากพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยมติไม่ได้เป็นเอกฉันท์นะครับมีส่วนหนึ่งเลยเรียกว่าเออเกินครึ่งเนี่ยนะครับยังคงไม่ได้เห็นด้วยกับการประณามรัสเซียครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยคนก็เลยมีการตั้งคำถามว่าไทยเราไปเกี่ยวกับกลุ่มนั้นหรือเปล่านะครับก็มีการดูว่าให้ไทยเราได้เข้าร่วมของ บริกส์ Plus ด้วยนะรวมถึงเป็นที่ก่อตั้งตัว เอ ไอ ไอ บี ด้วยครับซึ่งนี่คือข้อสันนิษฐานนะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นจริงแต่อย่างใดครับและเพื่อนเห็นยังไงกันบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.